คนลัคนาราศีเมษเนี่ยควรทำงานอะไรดีนะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องงานและเรื่องเงินเป็นหลักเลยนะครับงานที่คนลัคนาราศีเมษควรทำนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์หรือว่าโครงการระยะยาวเช่นการทำงานอะไรที่มันต่อเนื่องก็อาจจะต้องใช้กำลังนิดนึงนะก็จะช่วยให้งานนั้นเดินได้ครับที่มาของการเงินเนี่ยของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่างานที่จะช่วยให้ได้เงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของแฟชั่นเป็นเรื่องของสวยๆงามๆหรือจะขายของหรูหราราคาแพงก็ได้นะอันนี้ก็ค่อนข้างตรงกับชาวลัคนาราศีเมษด้วยเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นภาพรวมนะครับที่ผมบอกเนี่ยเป็นภาพกว้างๆในรายละเอียดจริงๆเนี่ยก็จะมีเนื้อหาหรือว่างานที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับซึ่งอันนี้จำเป็นจะต้องดูดวงแบบเจาะจงนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราลองไปดูว่างานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นแบบนั้นหรือเปล่าและสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือให้เราเช็คได้นะครับว่าเราเนี่ยลัคนาราศีเมษจริงหรือเปล่าเราไม่ใช่ราศีเมษนะครับต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าลัคนาราศีเมษนะครับซึ่งที่นี่เราใช้เรื่องของลัคนาราศีวิธีการเช็คก็ง่ายมากครับสามารถไปเช็คได้ที่ LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับวิธีการใช้งานก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนครับแล้วก็ใส่ @ซินแสนะครับ ZINSAE นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะใส่วันเดือนปีเวลาเกิดเพื่อที่จะคำนวณหาลัคนาราศีที่ถูกต้องได้ครับแล้วเราก็ไปฟังคลิปที่ตรงกับลัคนาราศีของเรานะครับเพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้วว่าแนวทางในการทำงานแนวทางในการที่จะได้เงินมาประจำลัคนาราศีเราเนี่ยมาจากอะไรถ้าชอบความรู้ที่เป็นสาระนะครับก็ต้องติดตามช่อง Mu-Station เอาไว้นะครับไม่ต้องเกรงใจกดไลค์ให้เราได้นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ